สวัสดีเพื่อนๆ นี่คือแบงค์ร้อยที่คนมีตังได้ประกาศรับซื้อไปนะครับ มีป้าท่านหนึ่งเขาส่งมา ว่าเลขแบบนี้ซื้อไหมครับ ซึ่งผมก็ได้รับซื้อไป 2,000 บาทนะครับ ซึ่งได้มา3ใบนะครับ คือเลขมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ เห็นไหมครับ เลขแบบนี้ครับ ผมรับซื้อ3ใบ รับซื้อมา 2,000 นะครับ แต่แบบนี้ผมพอแล้วนะครับ ผมจะขอเป็นแบบ เลขนี้นะครับ เลขตองนะครับ เลขตอง เลขเรียงนะครับ ให้ดูด้านหลังนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ ด้านหน้าครับ ด้านหน้า ขอเป็น เลขตองนะครับ จะเป็นตอง9หรือก็ได้นะครับ ขอเป็นเลขตองหมดเลยนะครับ หรือเป็นเลขเรียงก็ได้ครับ เรียง 1 2 3 4 5 6 7 8 อะไรประมาณนี้ครับ หรือจะเป็นตอง3ตัว4ตัวก็ได้นะครับ สมมติว่าตอง4ตัวตรงนี้ครับ นี่ครับ ตองเป็นเลข7หมดเลยครับ แล้วก็เป็นเลข8อย่างนี้นะครับ รับซื้อใบละ 10,000 นะครับ ถ้าเป็นแบบตองอย่างละครึ่งนะครับ รับใบละ10,000ครับ แต่ถ้าเป็นเลข9หมดเลย ให้ใบละ100,000นะครับ นะครับ นี่ก็มันก็ตองครับ แต่แบบนี้ผมพอแล้ว ขอเป็นแบบตองแบบหมดเลยก็ได้ หรือว่าครึ่งหนึ่งถ้าแบบตอง4ตัวแล้วก็มาตองฝั่งนี้อีก ให้ใบละ10,000ครับ แต่ถ้าหมดเลย ตองทีเดียวเลย ให้100,000ครับ ใครมีก็ส่งมานะครับ ย้ำนะครับ เป็นธนบัตรแบบนี้นะครับ คือผมรับจำกัดจำนวนนะครับ ผมจะสะสมไว้บางรุ่น ก็สะสมไว้ไม่เยอะครับ สะสมไว้เก็บไว้ดูครับ ใครมีก็แอดไลน์ที่ท้ายคลิปเลยนะครับ ส่งมาประเมินราคานะครับ จะตอง2ตัวไม่เอานะครับ คือผมมีแล้ว ขอเป็นตองแบบ4ตัวแล้วก็ฝั่งข้างล่างอีกนะครับ4ตัว สนใจก็แอดไลน์มานะครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นตองนะครับแต่ว่า เลขไม่สวยครับ นี่ครับ ตองเหมือนกันแต่ว่าเลขก็ไม่สวยเท่าไหร่อันนี้ก็เกือบตองทั้งหมดนะครับ มีเพียงแค่3ตัวที่ ไม่ตรงนะครับ นี่ครับ1111แล้วก็เว้นนะครับมา5ใครมีลองส่งมานะครับส่วนคนไหนที่ยังไม่ได้เปิดอ่านก็ขออภัยนะครับเพราะว่าส่งมาเยอะมากครับ อ่านไม่ทันครับ ก็ขอแบบที่ผมต้องการนะครับ ถ้าไม่แบบต้องการก็ไม่ต้องส่งมาก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ